ครับนะครับก็จะมา
ครับ
ตามต่อความฝันพ่อวินัยเนาะ
ครับ
เป็นจังไดเนาะฝันดีบ่นอนได้มุ้งไหมได้ผ้าห่มไหมที่นอนไหมนี่เป็นจังไดฝันดีบ่
ก็ยังว่าฟันว่าสิเอาไก่มาให้สองตัว
อืม
พ่อได้เอาไป
อ๋อ
ให้มันขันว่าซั่น
ครับ
จะไปขามันเด้อว่าซั่นพ่อมันขันผูกเวลาให้ไว้ในกาที่ในกามาให้อยู่ว่าซั่น
ครับ
ตอนเอาไก่มาให้ตัวใหญ่สองตัว
อ๋อ
ไว้แต่
อืม
ฝันฝันว่าอั่นผมนี่ได้เอาไก่มาให้สองตัว
ยัง ครับ ไก่ถึงตัวใหญ่เย็บไปขามันเด้อพ่อว่าซั่น
อ๋อ ครับ
อืม
เอาไว้จะฟังขันมันว่าซั่น
อ๋อเอาไว้ถ้าฟังขันมาที
อ่า
มันดีกว่านาฬิกาผมว่าซั่น
อ่า
อ่า
อ๋อดีใจครับว่าที่ได้ได้อุ้มไก่
จักแล้วไก่เนี่ยพวกแปดพวกเก่านี่บ่เอาจังได
จ้ะโอ้แปดว่าเก้า
อ๋อไก่มันก็สิแปดก็สิเก้านี่เนาะ
ครับแต่เก่าไก่เก่าได้ล่ะ
อืม จ้ะ
อืมแต่
คนกับเก่า
จ้ะ
เฒ่าเนาะ
อ๋อคนกับเก้าเนาะแปดเก้าเก้าแปด
จ้ะคนเฒ่าเนาะ
อุ้มอุ้มมันก็สิเก้าเก้าสี่เก้าเก้าสองมันเป็นจังไดบ่
นี่บ่
จ้ะ
เกี่ยวตัว
อ๋อ เก้าเก้าสี่ให้เก้าเก้าสองนะครับเนาะ
จ้ะเก้าแปดก็ได้นะคะ
ครับ
แปดเก้าเก้าแปด
ไก่มันก็น้ำแปดเนาะน้ำแปดหรือน้ำเก้านะ
จ้ะ
ครับ
ใกล้ก็เก้าจ้ะ
นี่ล่ะ
อืม
ผมก็ว่ามันมันสิบ่แปดบ่เก้าเลยไก่
ครับ
จ้ะ
ไก่แปดนะ
อ๋อไก่กับแปดเนาะ
อืม
ครับ
เมื่อนี้ได้เฮ็ดงานเนาะเมื่อนี้เนาะ
นี่แล้วต้องเกี่ยวอยู่ที่ละครับ
ต้มเกลือเมื่อนี้ต้มเกลือ
อืม
ครับ
อ๋อก็คือเป็นเพิ่นให้เฮ็ดกะกลางเว้นบ่
สิเป็นหยังล่ะครับ
เพิ่นให้ต้มเกลือกลางเว้นแม่นบ่
กลางเว้นเด้อกลางคืนอยู่บ่ได้
อืม อ๋ออ๋อกลางคืนหิว
นอน
อืม
นอนเพิ่นก็เลยให้พ่อเฮ็ดกลางเว้น
ครับแต่ว่าเออต้มก็ต้มกับเหล้าล่ะเปลี่ยนกัน
จ้ะ
อ๋อเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเฝ้าเนาะ
จ้ะ
กับผู้เฒ่า
กับผู้เฒ่า
ถ้ามีแต่ผู้เฒ่าล่ะว่าทำกันแล้วก็พร้อมกันแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ครับ อ๋อนะครับพายางไปเบิ่งแหน่พายางไปเบิ่งแหน่
ถ้าเป็น
ค่ะต้มยังไงเนาะ
ว่าต้มจังไดเนาะครับ นี่นะครับเพิ่นก็ มื้อนี้ได้งานเฮ็ดเพิ่นพ่อสวัสดีครับ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้ะ
นะครับก็เป็นแผนก แผนกป้อนเพิ่นบ่
ค่ะ
ครับเอาเอานี่แล้วครับ
โอ
อ๋อเอา
เอา
้
เพิ่นเข้าเตานี่นะครับเนาะต้มขึ้น
โตนี่ เอาโตแล้วก็กวาดให้เพิ่น
อืม
อ๋อนี่นะครับ
เข้ากวาดได้กวาดไปแล้วมันก็ตายเอง
อืม
ครับ ตรวจไปกับตักเองนะครับเนาะเดี๋ยว
ครับ
ยางมาตั้งที่มันจังบ่ฮ้อนนะครับ
กำลังเอาฟืนใส่นะคะต้มต้มเกลือ
อ๋อเป็นก้อนดอกเฟื่อนใส่เนาะ
ครับ
โอ้ต้มเดือดปุ๊บปุ๊บพี่พี่ย่างไม่ย่างมาพี่พ่อมันฮ้อนอยู่หั่น
ห่อนแดด
อืม โอ้นี่นะครับเป็นหม้อต้มเกลือนะครับ
ครับ
ต้มเกลือร้อนๆนะครับเนาะ
นี่ละ
ต้องค่อยๆเดินนะคะก่อนจะสะดุดล้มได้นะคะ
โอ้นะครับ นี่นะครับพ่อวินัยก็ได้มาเป็นลูกมือ ต้มเกลือจักสองร้อยนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับมากวดเกลือใส่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ให้มื้อละสองร้อยก็ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มาอาศัยน้ำเฒ่าแก่เพิ่น
ค่าแรงนะคะค่าแรงสองร้อยนะคะพอได้นำเงินไปซื้ออาหารนะคะมาประทังชีวิตนะคะ
นะครับ นะครับมาเห็นว่าเฒ่าแก่เฒ่าแก่เพิ่นก็ใจดี
อันนี้ค่ะคุณพ่อวินัยก็กำลัง กวาดเกลือเขาเรียกว่าอะไรนะคะมีวิธีนี้ค่ะพ่อ
เฒ่าแก่ก็ใจดีใจดีให้ที่พักอาศัยนะครับเนาะ ให้ที่พัก อาศัย ให้คุณพ่อได้มีที่พักอาศัยนำเพิ่นนะครับ
น้ำร้อนนะคะเนี่ยต้องระวังนะคะเวลาทำ
นะครับอันตรายนะครับ
มันจะเป็นลมได้
อันนี้เป็นหม้อหม้อน้ำร้อนนะครับเนาะหม้อน้ำร้อนก็คือ
ผม
ต้ม ต้มน้ำเข้มนะครับ
ผมว่า
กวาดเกลือนะคะ
มาบ่น้องวดนี้ว่า
ครับ
อ่า
จะได้ของเลขดีว่า
ครับโอ้
ญาติมามาหาอยู่
อ่า
ย่านบ่มาหาแต่ว่าฝันแล้วเนาะคุณพ่อฝันแล้วย่าน ย่านบ่มาหา
ครับ
ย่านบ่ได้บอกตัวดีเนาะ
ครับ
โอ้กลัวไม่ได้บอกตัวดีตัวเลขนะคะก็เลยถามหานะคะโอ้ฝันว่าฝนเอาไก่ไปให้สองตัวใช่ไหมคะพ่อ
นี่นะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ฝันว่า ฝนพารวยนะครับได้เอา ไก่นะครับมาให้สองโตวนะครับไก่ผู้ใหญ่สองโตวนะครับ
ฝันว่าเอาไก่มาให้เอาไว้ปลูกนะคะเอาไว้ปลูกไม่ต้องซื้อนาฬิกานะคะ
ไก่มาให้สองโตว เอาไว้ครับปลุกไว้ครับ
ผม ยังยังบ่มาเพราะว่าพ่อฝันเห็นจะ เป็นจะว่าโอ้มาบ่น้อว่า
ครับ นี่นะครับเดี๋ยว
อย่าไปขากันเด้อท่านเอาไว้แต่ฟังเสียงว่าท่าน
ก็
อืม
เอาไว้ถ้าฟังเสียงนะครับว่าเอาไก่ไปถ้าฟังเสียง โอ้นะครับขาวดีนะครับ
ครับ
โอ้กันต้มนี่เกลือสีขาวนะครับว่า นี่นะครับหม้อต้มเป็นหม้อสแตนเลสอย่างดีนะครับ แอดมินกับเพิ่งจะมาเห็นวิธีการเฮ็ดเกลือนี่นะครับครั้งแรกนะครับเนาะ ที่มาเห็นว่าเพิ่นต้ม จังใดนะครับก็ ใส่อันนี้กวดนะครับกวดกวดกวดแล้วก็จะได้ ตักขึ้น ข้างบนตรงนี้ไว้นะครับ
เอาไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ
ตักขึ้นแช่ไว้นะครับเนาะ
ขึ้นไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ
แต่ที่ได้ตักขึ้นขึ้นแช่ไว้เพื่อที่จะ ให้น้ำยดออกเบิดนะครับน้ำยดออกเบิดก็จะได้แพ็คใส่ถุงนะครับ แพ็คใส่ถุง
อันนี้ก็เป็นวิธีต้มเกลือนะคะที่พ่อวินัย ได้มารับจ้างทำนะคะ
นี่นะครับ
ต้มแล้วก็จะเสร็จแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำเสร็จน้ำเสด็จน้ำแล้วก็เอาลงมาไว้ก็จะได้
ใส่ สาวแก่เพิ่นก็ มาจ้าง
บรรจุใส่ถุงนะคะ
โอ้ยยันเกเที่ยวแกบ่มา
อ่า
มือละสองร้อยค่าแรง
ก็ ตีผู้ฟังเนี่ยฟังว่า
โอ้มาอยู่ค่ะ
อยู่กับ
แต่ก็
อยู่กับหมอน้ำร้อน
นานๆนะคะ เพราะว่าไปถ่ายที่อื่นนะคะพ่อ
กับหมอน้ำร้อนทั้งวันนะครับเนาะได้มื้อละสองร้อยก็ถือว่า
อืม
ดีก็บ่มีงานเฮ็ดนะครับ ดีก็บ่มีงานเฮ็ด เพราะว่า ก็มี ที่อยู่อาศัยพร้อมนะครับเนาะมีสถานที่ให้
ค่ะเท่าแก่ของคุณพ่อวินัยก็ให้
หลับให้
คน
พัก
นอน
ที่จะตีบ่ดีก็ต้มบ่ได้นะครับ
ที่อยู่อาศัยนะคะ
ครับ
เป็นโรคบ้าหมูบ้านั้นต้มบ่ได้จะซะคงตายเฮ็ด
โอ้ตาย
ค่ะ
แล้ว
หน้าร้อนคักนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ โอ้นะครับวิธีการตัก ต้องกวดกวดกวดเนี่ยนะครับ เกลือนะครับ ต้องต้องขยันพร้อมนะครับเนาะคันบ่ขยันนี่ บ่ได้นะครับ ต้องขยัน การบ่มีความขยันนี่ บ่ได้เกลือหลายนะครับ ต้องขยันเฮ็ด ต้องเติมไฟนี่ต้องเติมไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
เติมไปเรื่อยๆให้เกลือนะครับขึ้นดอกแล้วก็
นี่ค่ะน้ำนะคะน้ำเดือดนะคะ
กวดนะครับ น้ำเกลือต้ม
ต้มเกลือ
ผม
เป็นวิธีการของ
โอ้ผม ผมมันผมได้เกี่ยวผมมีโอ้มาบ่น้อวะ
ชาวบ้านเลยนะคะ
ครับ
แกผมฟันฟังเลยว่า
อ่า
ไก่มันสิเป็นหยังมันบ่ฮู้จักแล้ว
อืม อืม
อืม
ไก่มันสิเป็นหยังนะครับเนาะ
คันว่าเอาไก่มาผมสองตัวไก่ตึกไก่ตีตัวผู้ใหญ่นี่แล้ว
ครับ
ค่ะ
พ่อจะขามันเด้อว่าซั่นเอาไว้มันมันฟังเสียงมันว่าซั่น
ครับ
ค่ะ ไก่สองตัว
ไก่สองตัวนะครับ ไก่ตีใหญ่สองตัวนะครับที่
เอฟ ซีท่านใด ตีเป็นหรือตีได้ตีเอาเลยนะคะ
ที่เป็นอีหยังนะครับ
คุณพ่อท่านฝันว่าฝน
แอดดาตีเป็นอีหยังเนาะแอดดามากกว่าใด
เห็นไก่นะคะ
แอดดามากกว่าใดแอดดา
โอ้ย Video.Guru ก็จะตี ไก่นะคะ ไก่ก็ เก้าเจ็ด เก้าแปดค่ะ
อืม โอ้เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับเนาะ
ค่ะไก่ แต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะชอบตัวไหนนะคะ
ครับ
ลองตีเอานะคะ
ลองตีดูนะครับพอวินัยตีได้ตัวใดครับ
อ๋อผล
ไก่เนี่ยครับ
ของของพ่อตีได้ตัวไหนนะคะ ไก่ ไก่ตีเป็นตัวไหนไก่อะ
แล้วก็
ไก่ตีเป็นตัวไหนคะไก่อะ
ไก่ผมว่าแปดกับเก้านี่แหละ
โอ้แปดเก้าเก้า
อ๋อพอวินัยนี่ว่าแปดว่าเก้านะครับเนาะ
ครับ ไก่มันบ่แปดกับเก้าบ่
อ่า
ครับ
ถามมันก็ตีเลยจริง
อืมเอามาค้างไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเนาะ จับไก่มาขังไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้คุณพี่เขาก็มาใส่ไฟช่วยนะคะ
ผมเขามายันบ่มาว่าผมเลยกี่ผู้บันได้ฟัง
ครับ
อ๋อ
อุ้มไก่บ่เคยเห็นบ่บ่นายฝันเห็นกันนี่เนาะฝัน
จ้า
ครับ
เห็นว่าอุ้มไก่มาให้พ่อ จะไปขายกินเด้อว่าซั่น
จ้า
ครับ
โอ้พอไปฟังเสียงมันขันยามมื้อเช้ามื้อแลงว่าซั่น
จ้า
ครับ
เขาบอกเวลาว่าซั่นใครคนในกาเด้อว่าซั่น
จ้า
เออ อ๋อใครก็นาฬิกาอยู่เนาะพ่อเนาะเลี้ยงไก่ไว้เนี่ย
เออ
พอถึงเวลามันก็ขันเนาะ
อืม
ครับพอถึงเวลากับขัน
จ้า อืม
อืม นะครับ
ก็บ่เคยฝันจังซี่เทื่อดอกว่า
จ้า
โอ้คือคุณพ่อวินัยบ่เคยฝันจังสี่จักเที่ย
เออพ่อพ่อกันนี่จังว่าฝันเห็นมันโอ้จังได๋เพิ่นจังมาเกี่ยว
ครับ
อืม
เนาะว่ะ
แปดเก้าเก้าแปดนะครับเด้อเนาะ
มันคาดมันที่เป็นน้องกันหั่นดอก
ค่ะ
แปดเก้าเก้าแปดเนาะคุณพ่อเนาะงวดนี้คิดว่า
จัก
นาที
เกี่ยวโลด
นาซีมานะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะลองให้ เอฟ ซีเอาไปเสี่ยงดูนะคะพ่อ
ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเพื่อมีโชคมีลาภนะครับ เอานะครับ
ผมก็ว่าเสียงมันละ
ครับก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
อ่า
เสียง ผู้เพิ่นให้
ครับเพื่อผู้เพิ่นให้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็
จ้า
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องนะครับเนาะ
อืม
ขอจบไปเพียงซ้ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีคร
ถ้าทำก็ค่อยๆระวังนะคะ เพราะน้ำมันร้อนมากั
บ
สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเอสดาพารวยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ